หมอเกาหลีนะครับก็แนะให้กินอาหารนะครับบำรุงอวัยวะทั้งห้าและอายุยืน มีอาหารห้าสีนะครับที่บำรุงอวัยวะทั้งห้านะครับมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพหัวใจตับไตและปอดนะครับรวมไปถึงม้ามแบบองค์รวมนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากเกาหลีใต้แนะนำแนวคิดนะครับอาหาร ห้าสีนะครับบำรุงห้าอวัยวะ ที่มีพื้นฐานจากศาสตร์แพทย์แผนตะวันออก โดยเน้นการกินอาหารหลากหลายสีเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ซึ่งอาจจะมีส่วนช่วยสนับสนุนการทำงานของอวัยวะภายในได้ แพทย์หญิงพักจียอง เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการและการแพทย์แผนโบราณเกาหลีนะครับก็ได้ให้ข้อมูลการเลือกกินอาหาร ที่มีสีสันต่างกันในแต่ละวัน อาจจะมีบทบาทช่วยดูแลสุขภาพอวัยวะภายในได้ในระยะยาวและยังช่วยให้มื้ออาหารน่าทานมากขึ้นอีกด้วยนะครับ หนึ่งนะครับอาหารสีขาว ก็คือลูกแพรครับดูแลระบบทางเดินหายใจลูกแพรก็เป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณ ในทาง แพทย์แผนจีนนะครับว่ามีฤทธิ์เย็นอาจจะช่วยบรรเทาความร้อนภายในและส่งผลดีต่อระบบทางเดินหายใจอย่างเช่นช่วยบรรเทาอาการไอหรือว่าคอแห้งในบางรายนะครับ งานวิจัยบางชิ้นก็ยังพบว่าลูกแพรเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระวิตามินซีและไฟเบอร์ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์ในการลดการอักเสบและช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน สำหรับข้อแนะนำนะครับควรรับประทานสดหรือว่าอบไอน้ำโดยไม่เติมน้ำตาลนะครับเพื่อรักษาคุณค่าทางอาหาร สองนะครับอาหารสีเขียวก็คือผักโขมนะครับสนับสนุนการทำงานของตับ ผักโขมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างกลูตาไทโอน ซึ่งบางการศึกษานะครับพบว่าอาจจะมีบทบาทในการสนับสนุนการทำงานของตับในระดับหนึ่ง นอกจากนี้นะครับผักโขมยังมีวิตามิน A C K และโฟเลต ซึ่งมีส่วนช่วยในกระบวนการไหลเวียนเลือดและสร้างภูมิคุ้มกัน ข้อควรแนะนำนะครับควร ลวก หรือว่าผัดอย่างรวดเร็วนะครับหลีกเลี่ยงการปรุงสุกที่นานเกินไปผู้ที่มีประวัตินิ่วควรจำกัดปริมาณเนื่องจากมีออกซาเลตที่สูง อย่างที่สามคืออาหารสีดำนะครับประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพหัวใจถั่วดำเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชใยอาหารโพแทสเซียมและโฟเลตซึ่งมีงานวิจัยบางชิ้นนะครับที่ชี้ว่าอาจจะ มีส่วนช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลและช่วยความเสี่ยง โรคหลอดเลือดหัวใจในบางกลุ่ม เปลือกสีดำของถั่วนะครับยังมีแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจจะช่วย ปกป้องหลอดเลือดจากการอักเสบนะครับ ข้อควรแนะนำควรแช่ถั่วก่อนปรุง หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อลดสาร ที่อาจจะขัดขวางการดูดซึม สารอาหารนะครับ แล้วก็ช่วยให้ย่อยง่ายยิ่งขึ้น อย่างที่สี่นะครับเป็นอาหารสีแดงอย่างเช่นเนื้อวัวครับเป็นแหล่งโปรตีนและธาตุเหล็ก เนื้อวัวเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก โปรตีน วิตามิน บี สิบสอง และสังกะสี ซึ่งอาจจะช่วยบำรุงเลือดและเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกาย โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะอ่อนเพลียหรือมีภาวะโลหิตจางนะครับ อย่างไรก็ตาม การบริโภคเนื้อแดงในปริมาณที่มาก อาจจะเพิ่มภาระต่อระบบย่อยอาหารและระบบหัวใจได้ ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ สำหรับข้อแนะนำนะครับ เลือกเนื้อไม่ติดมัน ปรุงด้วยวิธีต้มตุ๋น และ ควรรับประทานคู่กับผักนะครับ เพื่อสมดุลทางโภชนาการ และอย่างสุดท้ายนะครับ อาหารสีส้มอย่างเช่นแครอท เสริม สุขภาพไต แครอทมีเบต้าแคโรทีนสูงนะครับ ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ที่อาจจะช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจจะมีบทบาทช่วยลดความเสียหายต่อเซลล์ในระบบ ขับถ่ายบางส่วนนะครับ ตามแนวคิดของแพทย์แผนจีนแครอทยังถูกใช้เพื่อเสริมการไหลเวียนของพลังงานในร่างกาย ข้อควรแนะนำนะครับ ควรบริโภค ได้ทั้งแบบสุกและแบบดิบนะครับ หรือว่าน้ำแครอท แต่ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะผิวเหลือง จากการสะสมของเบต้าแคโรทีนนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ แพทย์หญิงพักยังกล่าวย้ำว่าการรับประทานอาหารหลากสีไม่เพียงช่วยความน่าทานนะครับ แต่ ยังอาจจะช่วยบำรุงอวัยวะภายในแต่ละส่วนได้อีกด้วย ถือเป็นวิธีง่ายๆนะครับ แต่ยั่งยืนในการดูแลสุขภาพและ ยืดอายุ หากรู้จักเลือกให้เหมาะสมและกินอย่างพอดีทุกมื้ออาหารในบ้านนะครับ ก็สามารถกลายเป็นยาดีที่ช่วยดูแลสุขภาพร่างกายได้อย่างระยะยาว อย่างไรก็ตามนะครับ แม้แนวคิด ห้าสีบำรุงห้าอวัยวะ อาจเป็นอาจเป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้การเลือกอาหารมีความหลากหลาย และส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมเมื่อรับประทานอย่างสมดุล แต่อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางโดยรวมในเบื้องต้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์เฉพาะบุคคล หากมีภาวะสุขภาพโดยเฉพาะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคนั่นเองนะครับ